คำเตือนช่องบ้านหวยรวยเบอร์เป็นเพียงผู้นำเสนอข้อมูลตัวเลขเท่านั้น ไม่ส่งเสริมให้นำไปเล่นลอตเตอรี่ผิดกฎหมาย ให้นำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและสลากดิจิทัลออนไลน์ของรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องบ้านหวย Home Huay ในวันนี้จะนำเสนอคู่มือเลือกซื้อเลขท้ายสองตัวสามตัวเจ้แต๋วรวมหวยสด ข้อมูลงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เน้นคัดเฉพาะแชมป์หวยนักเล่นเสี่ยงโชคตัวจริงไม่ควรพลาด หน้าปกประกอบไปด้วยซองฟันธง ซองปล่อยโฮ ดงหวยรวยเงินล้าน ท้าพิสูจน์อาจารย์เลขเด็ด เจ้แต๋วฝากไว้ให้รวย
มาเริ่มกันเลยนะครับในหน้านี้ประกอบไปด้วย ซองโชคลาภ ซองจันแดง ซองคนจะรวย ซองเด่นโชค เด่นชัย ซองเจ๋งณเมืองชน ซองพิชิตโชค ซองจันทิมา ซองอาจารย์เสือโคร่ง ซองหมิงเหยเฮง เฮง ซองนาทีฉุกเฉิน ซองคนอุดร ซองอาจารย์ฟันธง ซองพญาเทพ ซองน้ำเต้าทอง ซองอาจารย์ทองคำนำโชค ซองสามเกลอนำโชค ซองซอบอกโชค ซองเซียนกาแฟ ซองอิชิขาบน ซองเสียลุยล่าง ซองเลขร้อยล้าน ซองทะลวงบนทะลวงล่าง ซองฟันธงบนฟันธงล่าง ซองใบโชคสินแสทิพย์
ซองอาซอสั่งลุย ซองดวงเฮงมีโชค ซองฟันธง ซองฟ้าหลังฝน ซองสวัยไผ่ทอง ซองม้านำโชค ซองหวยดารา ซองวิ่งทะลุ ซองราศีระกาชี้โชค ซองรวยขั้นเทพ ซองรวยอีกแล้ว ซองบอกหวย ซองเต็มเต็มเลขเศรษฐี ซองโตพิจิตร ซองฮัลโหล ซองเฮบนเฮล่าง ซองรวยบน ซองฝันที่เป็นจริง ซองโชว์บนโชว์ล่าง ซองเพชรเพชรบุรี ซองบังคับบน ซองภูเขาควาย ซองเปิดบน ซองรวยระเบิด ซองแนวทางโชคโนอา ซองนักคิดเงินล้าน ซองลองล่าง ซองผาภูพาน ซองเคียบแปะ ซองดาวล้อมเดือนข้อมูลบน ซองหวยสด ซองนาตาลี ซองเบรกไม่อยู่ ซองรวยแหลก ซองเสียงดี ซองเลขสนั่นเมือง ซองอินทรีดำจิกโชค ซองเด่นบนเด่นล่าง ซองมาเลีย ซองเฮงล่าง ซองหนุ่มบ้านนอก ซองท้าพิสูจน์ล่าง ซองคักใจเจ้าแล้วบอก ซองภูเขากระบือ ซองล้วงบน ซองแรงชัดจัดเต็ม ซองน้ำเต้าแดง ซองเลขดีเลขรวย ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลมาให้รับชมกันอีกในคลิปต่อๆไปนะครับ